2 3วันนี้ปีโป้จะมารีวิวรถ10ล้อนะครับ โอเค พร้อมยังครับ นี่คุณย่าครับ เอาวิ่งเลยครับวิ่งเลยครับ วิ่งดีๆนะครับ ว้าวโห รถสิบล้ออันนี้ดีมากเลย โอเคครับ โอเคครับ
เสียงเบา
โอเคครับ โอ้เดี๋ยวมาใหม่นะครับ เดี๋ยวมาอีกรอบนะครับ เดี๋ยววนมานะครับ เดี๋ยวเราไปแอบดูกันนะครับ รถสิบล้อจะมาตอนไหน โอ้รถสิบล้ออีกคันหนึ่งมาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้โหกำลังขึ้นมาเลยครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ถอดรองเท้ากันเลยครับ โอ้มาสองคันเลยครับ โอ้โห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 โอ้เลยครับเลยครับแข่งกันมาเลยครับโอ้โห รถสิบล้อที่นี่
ครับ
โอเคครับไปเลยครับไปเลยครับ
รอร
ล้อหลุดแล้วครับโอ้ยรถสิบล้อล้อหลุดนะครับเดี๋ยวคุณแม่ต้องมาซ่อมก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อนะครับคุณแม่ทำการซ่อมล้อก่อนนะครับ นี่นะครับอุ้ยล้อหลุดอีกแล้วครับ แล้วแป๊บนึงนะครับสิบล้อคันนี้ล้อหลุดนะครับ โอ้วิ่งกันจนล้อหลุดเลย รอแป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึงนะครับ ช่างกำลังซ่อมอยู่นะครับ โอ้มาอีกคันหนึ่งแล้วครับมาอีกคันหนึ่งแล้วครับว่าไปเลยครับไปเลยครับ
เสีย
เอาละครับ
น้ำมันหมดแล้วก็
เติมน้ำมันให้ครับ
ใส่ฉี่ลงไป
อ้าวใช้ได้แล้วครับโอ้ เดี๋ยวเราคอยดูกันนะครับว่าสิบล้อจะมาอีกกี่คันนะครับ มาเลยครับมาเลยครับสิบล้อมาแล้วครับโอ้อันนี้สิบล้อน้องเปานะครับโอ้วิ่งกันแบบสุดยอดมากโอ้โห โหสิบล้อนายคันใหญ่มากไปเลยครับ Let's go วิ่งมาเลย
รอด้วย
โอ้อันนี้ก็อีกคันนะครับ เอา let's go สุดยอดมากเลยครับเราไปดักรอดูอีกนะคะว่าจะมีสิบล้ออีกกี่คันนะครับ ดูซิดูซิ ไหนรอดูสิบล้อกันนะครับ มายังครับมายังครับสิบล้อมาแล้วครับหนึ่งคัน โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห สิบล้อคันนี้เรามากโอ้โห เลยครับ เราดูอีกคันหนึ่งครับสิบล้ออีกคันหนึ่งมาแล้วครับอีกคันหนึ่งมาแล้วครับอีกคันหนึ่งมาแล้วครับตามกันมาติดติดตามกันมาติดติดตามกันมาติดติดเลย มายังครับมายังครับเอาล้อก็หลุดนะครับเราต้องดำเนินการซ่อมล้ออีกแล้วครับ นี่นะครับ
หน้านี้คืออะไร
นี่นะครับ เราก็ซ่อมล้อครับ เราต้องหงายขึ้นมาก่อนนะครับ นะครับ แล้วเราก็นี่นะครับวิธีการซ่อมรถสิบล้อนะครับเพราะว่า ล้อหลุดเลยนะครับ ตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บเอ้าสิบล้อคันนี้นะครับใหญ่มากพร้อมแล้วครับน้องเปาสิบล้อซ่อมเสร็จแล้ว
เร็วมากเร็วไหม
เร็วมากไหมครับเร็วไหมครับไปเลยโอ้โห สุดยอดครับโอเคนะครับนี่ก็เป็นการรีวิวรถสิบล้อทั้งสองคันของน้องปีโป้และน้องอั่งเปาโอ้ เร็วมากๆโอเคนะครับ